ใส่น้ำจะไปครึ่งลำ เรือ โยงสองลำช่วยกันดึงตามกระแสน้ำผ่านสามแยกน้ำวนวัดพนัญเชิง น้ำครึ่งลำท่านผู้ชม ไม่ได้มีสินค้านะคะเห็นดูดังหนักแบบนั้นมีแต่น้ำไปลอดใต้สะพานค่ะ วิ่งไปกรุงเทพสะพานเตี้ยๆกรุงเทพเยอะก่อนจะไปถึงกรุงเทพก็เจอตรงรังสิตก่อนจะผ่านนวลชวีชาวเรือบอกอันนั้นเตี้ยสุด สะพานนวลชวีไปโอ้โหนึกชื่อสะพานเตี้ยๆไม่ออกเลยเยอะเลยหลายสะพานนะคะชาวเรือจะต้องไปลอดใต้สะพานเรือออกทะเล พอพ้นสะพานเตี้ยๆแล้วค่อยดูดน้ำออก ต้องดูแลต่างท้ายก็ทำหน้าที่หนักหน่วงดึงมันเวียง เอียงด้วยแล้วโป๊ลำสุดท้ายเอียงนะมาชมดู ดูขอบเรือที่ติดกับน้ำนะรู้เลยว่ามันเอียงเห็นไหมมันลักษณะจมลงไปแล้วเปียกน้ำแล้วก็ ตะแคงไว้อะ กลับก็มีไม่กลับก็มีนะคะ ไม่กลับก็ต้องลากกันไปแบบนั้น หนักหน่วงนะคะปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดฤดูน้ำหลาก วิ่งตามกระแสน้ำก็ไม่ง่ายนะคะน้ำแรง เรือส่งท้ายเอาเสาไฟลงหมดทุกลำท่านผู้ชมสังเกตดูได้นะเรือหัวเรือลากจูงนะคะ ล้มเสาไฟหมดถ้าไม่ล้มลอดใต้สะพานไม่ได้เหมือนกันพี่กัปตันนะ บางลำก็เอาลงได้ปีก่อนยังไม่เอาขึ้น <laughs> ขึ้นทำไมเดี๋ยวก็ต้องเอาลงอีก ขอบคุณนะคะทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมนะคะ